Toying with you has been entertaining, I must admit.
ขอบอกเลย ว่าการเล่นสนุกกับเจ้านั้นมันช่างน่าตื่นตาตื่น
But now your time has come.
ใจมาก แต่เวลาของเจ้าหมดสิ้นแล้ว
Don't fear, you will not die in vain.
ไม่ต้องกลัวเจ้าจะไม่ได้ตายอย่างเจ็บปวด แน่นอนข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นพูดผู้
I will make you my new Phantom Guardian to watch over the castle.
พิทักษ์ตัวใหม่ ที่เฝ้าปกป้องปราสาทของข้า ตามข้ามาสิ
Follow me.
<laughs> ข้าคิดว่าเขาคงลืมเรื่องน้ำชาไปแล้ว <laughs> ยังจะพูดถึงน้ำชาอีกเหรอพี่หมี
ขึ้นตรงนี้อ่ะ ตรงนั้นคือทางเหยียบใช่ไหม โอเค เราแวงไปหมดแล้วแม่งทางไหนทางเหยียบแม่งทางหลอก <laughs> บางทีแม่งมันก็เป็นเหมือนแบบภาพฉากข้างหลังอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าบางทีมันเหยียบได้เหยียบไม่ได้อ่ะ อ่ะฮิวให้เต็มก่อนฮะไอ้ประตูข้างหลังนั่นคืออะไรวะนะ อันนี้เราไปทางโอเคมาแล้ว
ช่างเป็นโล่ที่งดงามมากเลยอะ
Certainly more than the prince will hold them.
ดูดีกว่า เจ้าชายที่เคยใช้มันมากเลยนะ เอามันไปกันเถอะ
Let's take it.
เขาคง
He certainly doesn't need it anymore.
ไม่ได้ใช้มันอีกแล้วอะ
ใช้ RS เพื่อเล็งโล่และสะท้อนการโจมตีของศัตรูโอ้โห ผมว่าบอสรอบนี้น่าจะเน้นสู้แบบการบล็อกการโจมตีแน่เลยว่ะ อ่ะ โอเค อะไรวะเนี่ย
Mirror, mirror on the wall,
กระจก วิเศษจงบอกข้าเถิด
who is the most evil of them all?
ตอนนี้ใครชั่ว ช้าที่สุดในปฐพี โอ้โหมุก <laughs> มามุกนี้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค สบาย สบาย เคยผ่านมาแล้ว เคยผ่านมาแล้วอันเนี้ย โอ้ย เดี๋ยว ไอ้ไฟเขียวๆนี่กันได้ไหม กันได้ โอเค กันได้หมด จัดไป มา สะท้อนทั้งวันน่ะ ยังไหว ทั้งวันยังไหว เอาดิ เอาให้เต็ม เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ ทั้งวันน่ะ บอกแล้วว่าได้ทั้งวันน่ะ ไม่รู้แหละว่าเล็งไปทางไหนอ่ะ บล็อกอย่างเดียวอันนี้ เฮ้ย แต่เหมือนกระจกตรงกลางเริ่มร้าวแล้วฮะอันนี้ เริ่มได้ผลแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมบางทีมันก็กันได้กันไม่ได้วะ เอาเนี่ย อะไรวะ ผมหันโล่ไปถูกแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห เกม อ่ะ เออ เอามา แตกหมดแล้ว เหลือข้างบน เรียบร้อย
It would have been better for you if you had been defeated by the mirrors, little knight.
มันคงจะดีสำหรับ เจ้า ถ้าถูกกระจกฆ่า ตายไปก่อน แต่ตอนนี้เจ้าจะต้องพบ เจอกับความเจ็บปวดที่มากมาย
Now you have to suffer much, much worse.
อะไรวะเนี่ย นิทานเรื่องอะไร แดคิวล่าเหรอ โอ้ โอ้ยมังกรเลยเหรอ ไอ้ลุงเมื่อกี้คือมังกรเหรอ โอ้โห เอาเรื่อง เอาบินไปไหนกัน เฮ้ยเลือดขึ้นแล้ว มันมหึมามากเลยอะแล้วผิวหนังของมันก็คงจะฟันแทงไม่เข้าแน่เลยอะไม่หรอกนะถ้าข้ารู้วิธีใช้ไฟกำจัดมัน อ๋อต้องสะท้อนการโจมตีป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะผมว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงท้องโอ๊ย เดี๋ยว การโจมตีนั้นมันอะไรกันแล้วจะหลบยังไง โอ้ ไหนขอลองเข้ามาตรงใต้ท้องหน่อยฮะ ไฟนี่ก็จับไม่ได้ว่ะ โอ้ยเดี๋ยว อะไรมันบล็อกการโจมตีได้บ้างวะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้บล็อกได้ไหม ขอดูซิ เดี๋ยวลองตายไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วกันนะอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ก็กันไม่ได้นะไอ้ท่ากรงเล็บพิฆาตมันอะ มันต้องมีวิธีเขาเรียกไงนะวิธีการเอาพลังไฟของมันอะมาเป็นของเราทำยังไงอะประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำยังไง อ๋อนี่ไงได้ไฟแล้ว โอเคโอเค ถ้าเป็นท่าพ่นไฟอ่ะเราสามารถใช้โล่รับการป้องกันจนเรามีความสามารถในการโจมตีสีเขียวได้ อ่ะพ่นไฟที่พ่นไฟ เนี่ยถ้าพ่นไฟปุ๊บเราจะดูดซับพลังเวทมันมานี่ไงดูดซับแล้วแล้วไงต่อนี่ไงฮ่าฮ่ามันได้ผล โอเคทิมกูทิมรัวๆเลย เฮ้ยมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดเขตมันหมดอายุ เดี๋ยวท่านี้ไม่ได้ท่านี้ได้นี่หว่าท่านี้ท่าพ่นไฟเดี๋ <laughs> ยว หิวเลือดก่อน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 เฮ้ยชึบโอเคมา แต่ถ้ากรงเล็บอะเราจะหลบยังไงวะแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเร็วมากเลย แล้วแถมใช้โล่บล็อกก็ไม่ได้ เนี่ยไอ้ท่ากรงเล็บเนี่ยมันกันไม่ได้อะแล้วแถมแม่งก็อันนี้ด้วยโดน damage แน่ๆด้วย แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย พ่นโอ้โหแม่งพ่นไฟใส่โล่มาไม่เต็มแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรฮิวฮิวฮิว พ่นมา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  ดูดซับแล้วดูดซับแล้วแม่งเอ้ยปล่อยเร็วไป นี่ตายตายตายไหมตายไหมตายไหมเอ้ยโอเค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 ขอโทษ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  มาพ่นไฟมาพ่นไฟมาสวยพ่นอย่างนั้นอย่างนั้นพ่นมาอีกพ่นมาอีกเรียบร้อยตายมึงตาย ง่ายจังวะ <laughs> คือพอรู้ทริคปุ๊บมันคือมันง่ายมากเลยอะ
After a grueling battle,
หลังจากการต่อสู้ที่ แสนดุเดือด
Teddy managed to force the terrible dragon to land.
เท็ดดี้ก็จัดการกับมังกรที่น่าเกรงขามให้ลงสู่พื้น ได้
To save Alicia,
ยังเหลือสิ่ง ที่ต้องทำครั้ง
there was just one last thing to do,
สุดท้ายเพื่อช่วยเหลืออลิเซีย และเท็ดดี้ก็พร้อม
and Teddy was ready to deliver the coup de grace.
ที่จะทำสิ่งนั้น เขารวบรวมพลังสุดท้ายของเขา กำดาบไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง และพุ่งเข้าใส่ศัตรูด้วยความโกรธที่เขามีทั้งหมด ความคิดของอลิเซียเป็นสิ่งที่ชักนำเขา และเป้าหมายของเขาก็คือหัวใจของมังกร เท็ดดี้พร้อมฟาดฟันอย่างทรงพลัง เป็นครั้งสุดท้าย แต่ทันใดนั้น ไลตี้ก็ได้คายพลังเวทมนต์ของเธอออกจากกรรไกรในทันทีทำให้มันกลับกลายเป็นโลหะที่ขึ้นสนิมตามเดิม หมีทั้งสับสนและเสียการทรงตัว เขาหันกลับมาเห็นลำแสงเวทมนต์พุ่งทะลุตัวเขาและมังกร ถูกหักหลังและพ่ายแพ้ เขาทรุดตัวลงในสนามรบ เท็ดดี้อยู่ในความมืดมิดที่ไร้แสงสว่าง เขายอมจำนนต่อความว่างเปล่า ไม่มีเด็กผู้หญิงให้ช่วยเหลือ ไม่มีศัตรูให้กำจัด ในที่สุดเขาก็ได้พักผ่อน แต่เหตุใดกันความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขา มันรบกวนจิตใจมากขึ้น การละทิ้งอลิเซียทำให้เขาต้องเจ็บปวด เหมือนถูกเข็มทิ่มแทงหรือไม่ ดวงตาของเท็ดดี้เปิดกว้างขึ้น ตุ๊กตากระเบื้องกำลังเย็บบาดแผลของเขา เขามองไปรอบๆด้วยความสับสน แมวแม่มดปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆ เขาสั่นกลัว นี่คือจุดจบใช่หรือไม่ แมวให้คำมั่นกับเท็ดดี้ว่าจะไม่มีใครทำร้ายเขา และในที่สุดคำตอบก็ถูกเปิดเผย เปิดเผยอะไรล่ะ ปีศาจแห่งฝันที่เขาฆ่า คือผู้พิทักษ์ความฝันของอลิเซีย ผู้พิทักษ์อาณาจักรภายในจิตใจของเธอ แต่ทำไมพวกผู้พิทักษ์ถึงมีร่างที่ชั่วร้ายแบบนั้น แมวอธิบายให้เขาฟังทุกสิ่ง จิตใต้สำนึกของอลิเซียมีปฏิกิริยาที่รุนแรง เพื่อปกป้องเธอ เป็นเหมือนระบบภูมิคุ้มกันที่จู่โจมไวรัส และไวรัสตัวนั้นมีชื่อว่าไลตี้ แมลงเรืองแสงเจ้าเล่ห์ตัวนั้น พยายามจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของอลิเซีย และทำลายเธอ แต่ทำไมไลตี้ถึงเลือกเท็ดดี้ในแผนการสุดชั่วร้ายนี้คำตอบนั้นง่ายมาก เพราะเขาเป็นผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด และกล้าหาญที่สุดของอลิเซีย เขาเคยเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์เหรอ ทำไมเขาถึงลืมได้ล่ะ เมื่ออลิเซียทิ้งเขาไว้ในกล่อง ความอ่อนแอก่อขึ้นภายในจิตวิญญาณของเขา และไลตี้ฉวยโอกาสนี้วางแผนที่ชั่วร้ายขึ้น ไลตี้ใช้เวทมนต์ลบความทรงจำบางส่วนของเขา ทำให้เขาลืมหน้าที่อันแท้จริงของเขาไป นางฟ้าผู้น่าสะพรึงกลัวได้หลอกลวง และเปลี่ยนผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของอลิเซียให้กลายเป็นอาวุธที่โหดเหี้ยม ทุกครั้งที่เขาฆ่าสัตว์ประหลาด ไลตี้จะดูดซับพลังเวทมนต์และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เท็ดดี้ตกตะลึง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แมวแม่มดเหมือนรู้จักเขามาโดยตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะจำอะไรไม่ได้เลยก็ตาม เขาลืมไปว่าแมวเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้มากที่สุดในการปกป้องอลิเซีย เขาลืมไปว่าแมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษที่สามารถอาศัยอยู่ในส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของอลิเซียได้ เป็นผู้พิทักษ์ขั้นสูงสุดของจิตใต้สำนึกของเธอ พลังของแมวนั้นแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ ในห้วงความฝันที่ลึกที่สุดของอลิเซียเท่านั้น
Only be fully manifested in the furthest reaches of Alicia's dreams. The witch cat
แมวแม่มดทำได้เพียงแค่เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความฝันของอลิเซียเท่านั้น
in the rest of Alicia's dream world.
ในตอนแรกแมวโกรธมากที่เห็นเท็ดดี้ทำลายความฝันของอลิเซีย แต่เธอก็รู้ดีว่าเพียงแค่คำพูดไม่สามารถโน้มน้าวให้เขารู้สึกถึงตัวตนที่แท้จริงได้ เธอตัดสินใจที่จะยั่วยุเขาและเยาะเย้ยเด็กผู้หญิงที่เขารัก เพื่อหวังว่าความโกรธของเขาจะปลุกความทรงจำและปลุกพลังของเขาขึ้นมาใหม่ แต่น่าเสียดายที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ แมวจึงต้องลงมือเพียงแค่ในเงามืดเท่านั้น โดยรอให้ไลตี้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา แต่ละครั้งที่แมวแม่มดพบเจอเท็ดดี้ เธอจะดูดซับพลังของเท็ดดี้ให้มากที่สุด เพื่อนำไปรักษาผู้พิทักษ์ที่บาดเจ็บ หมอกในหัวของหมีค่อยๆจางลง เขายังมีอีกหลายคำถามที่อยากรู้ แต่ความโกรธต่อไลตี้ที่ทำให้เขาต้องทรยศอลิเซีย ได้ปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเขา
Awakened a strength that had lain dormant for too long.
ไฟที่ทรงพลังและน่าสะพรึงกลัว ห้อมล้อมรอบตัวเขา เท็ดดี้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดเหี้ยม และดุร้ายกว่าที่เคยเป็น
A feral creature.
ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าการต่อสู้กับฝันร้าย เขาก็จะต้องกลายเป็นฝันร้ายเช่นกัน ถึงเวลาแล้ว แมวแม่มดส่งเขากลับไปยังโลกแห่งความฝัน แต่มันไม่เหมือนกับโลกที่เขาจำได้
What in tarnation happened here?
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
Lighty is feeding
ไลตี้กำลังกลืนกินความฝันของอลิเซียยังไงล่ะ ตลกดีนะ ที่เห็นเจ้าประหลาดใจในร่างที่น่ากลัวนี้น่ะทำอะไรกับหัวข้าอยู่เนี่ย ข้าเชื่อมโยงเจ้าเข้ากับทุกคนก่อนที่จะส่งมาที่นี่ยังไงล่ะ เราทุกคนน่ะร่วมมือกันช่วยเหลือเจ้ายังไงล่ะ และมอบพลังที่เหลือของเราให้ยังไงล่ะ โปรดรับของขวัญนนี้ แม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม
Could you please
ช่วยหยุดพูดพร้อมกันได้ไหมเนี่ย
the same time?
เงียบก่อน พวกเจ้ากำลังทำให้ตุ๊กตาหมีที่น่าสงสารปวดหัวนะ เหมือนที่เจ้ารู้ ไลตี้ดูดซับพลังของพวกเราไปแทบทั้งหมด ไม่มีใครทำอะไรเธอได้ เราจะมอบพลังที่เหลือให้กับเจ้า มันคือโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้ว
One last chance.
อย่าให้มันเสียเปล่านะ
Always were the frank one, weren't you?
เจ้านี่ตรงไปตรงมาเสมอเลยใช่ไหม
I appreciate the frankness.
ข้าชอบอะไรที่เปิดเผย
I know I'm putting my fur on the line here,
ข้ารู้ ดีว่ามันเสี่ยงแค่ไหนกับการที่มาที่นี่
but I promise you I will rip that little traitor to shreds.
แต่ข้าขอ สัญญา เลย ข้าจะสับ ผู้หลอกลวงนั่น ให้เป็นชิ้นๆ ช่วยเงียบกันหน่อย
Now shut up and let me fight.
แล้วให้ข้าจัดการเอง
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ะ คือตลอดเวลามัน จริงเหรอ ผมสงสัย อันนี้ผมสงสัยจริง น้องไลตี้เป็นโกงจริงๆเหรออันนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เรากลับมาตรงจุดเริ่มต้นป่ะ เอ้าแต่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ skill เพิ่มเลือด มันก็ยังเป็นน้องไลตี้มาเย็บปักถักร้อยให้เราอยู่ดีนี่หว่า อันนี้ <laughs> เดี๋ยว ไหนบอกน้องไม่อยู่กับเราแล้ว นี่โจมตีกลางอากาศ โจมตีกลางอากาศ นี่โกนหัว โกนหัว อะไรลุงคนแคะอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม ตอนนี้ผมกำลังตามหาความจริง อ่ะ ไปแบบไม่สนใจแล้วอันนี้ ไปแบบเร่งรีบ ไม่สู้แล้วว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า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 ไม่สู้ก็ไม่ได้แม่งเอ้ย <laughs> เดี๋ยว จริงๆ ตอนแรกว่าจะเลิกแล้ว แต่ว่าผมอยากรู้ความจริงมากๆเลยว่ะ แต่แล้วอย่างหนึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะอันนี้ด้วยแล้วล่ะ มันน่าจะใกล้จบแล้วด้วยอ่ะ ก็เลยแบบนะ ต่อยาวๆเลยแล้วกันอันนี้นะฮะ เล่นให้จบไปเลย อ่ะ ขึ้นอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวไอ้แมปตรงนี้กูจำได้ กูจำได้ดีเลยเดี๋ยวก่อน โอ้โห มึงยังให้กูกลับมาเล่นอีกเหรอ ตรงเนี้ย โอ้โห แล้วมีไอ้พวกลูกกระจอกนี่โคตรเยอะเลยรอบนี้ นะนะนะ โอ้โห แล้วคือแม่งมอนเยอะกว่าเดิมด้วยอันนี้ เราให้กลับมาเล่น สุดยอด อันนี้เกมคุณภาพ คือแม่งแบบย้อนวันวานอ่ะ <laughs> คือแม่งพยายามย้อนวันวานแบบสุดๆอ่ะอันเนี้ย อ่ะ เอาเต็มที่เลยฮะ อันนี้ คือแม่งรวมแมปทุกอย่างไว้แล้วอะตอนเนี้ย ผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าน้องไลตี้เป็นโกงอ่ะ อ๋อ นี่ไงคือ
Hey, Lightbulb!
ไงเจ้าหลอดไฟ เจ้ากินไป
How much did you eat while I was away?
มากแค่ไหนแล้วนะตอนข้าไม่อยู่อ่ะ เจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
I have absolutely no intention of getting killed
ข้าไม่มีวันตายหรอก ถ้าไม่ได้ทำลายเจ้าก่อนอ่ะ
without destroying you first.
ก็ลองดูสิ ข้าเป็นเทพเจ้าของโลกนี้แล้ว เฮ้ย น้องเป็นโกงจริงเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยอะ เราอุตส่าห์ชอบเธอแล้วจริงๆนะอันเนี้ย ถึงพี่หมีอาจจะทะเลาะกับน้องบ่อย แต่ว่าผมค่อนข้างชอบตัวละครตัวนี้นะ เอาจริงๆแล้วอะ แต่น้องไลตี้ น้อง ไม่อยากจะพูดนะ แต่ว่าน้องกากจังเลยอะอันเนี้ย <laughs>
เจ้าทำได้แค่นี้หรือยังไง กลับจากความตายมาเพื่อให้ข้าบูลลี่เล่นเนี่ยนะ โคตรจะกระจอกเลยอ่ะ <laughs>
ข้าเหลืออดแล้วนะ
ขอบใจนะที่มาทำให้ข้าหัวเราะอย่างมีความสุขได้น่ะ ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยการโจมตีนี้ เจ้าจะได้ลิ้มรสเวทมนต์ทั้งหมดที่ข้าขโมยมาจากเจ้ายังไงล่ะ
อุ้ยนั่นเป็นดาบเรา เฮ้ย
อย่าทำให้เวทมนต์ของข้าต้องแปดเปื้อนความชั่วช้าของเจ้า เจ้าปีศาจร้าย พลังของข้าเชื่อฟังแค่ผู้ที่พิสูจน์ตนเองว่าคู่ควรเท่านั้น
อุ้ยท่านกษัตริย์มาช่วยเรา
ศัตรูของเราแข็งแกร่งกว่าเรามาก อัศวินผู้กล้าหาญ ทั้งหมดที่ข้าทำได้คือเปิดโอกาสเล็กๆ ให้เจ้าเพียงแค่ครั้งเดียว
That's all I need.
แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว
Well, Lightbulb,
เจ้าหลอดไฟ
ready for round two?
พร้อมสู้ยกสองหรือยังอ่ะ โอ้ย โจ โจยังไงอะ ยังไงอะฮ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 ะ น้องฟิกซี่เอาจริงปะเนี่ยเอาจริงปะเนี่ยเอาจริงยังเอาจริงยังอันนี้เอาจริงยัง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหมดพลังแล้วเหรอ
What in tarnation
เจ้ากลายเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าเทพเจ้าอีกเหรอ หุบปากนะไอหมีอวดดี
Your light was supposed to
แสงสว่างของเจ้ามันควรจะปกป้องอลิเซีย แต่เจ้ากลับใช้มันในทางที่ผิด
Instead, it was hiding your
กล้าดียังไงถึงมาตัดสินข้า เจ้าไม่ส่องกระจกดูตัวเองหรือยังไงไอ้ปีศาจ
My appearance reflects
รูปลักษณ์ของข้าคือสิ่งที่แสดงออกของข้า ข้าคือหมีที่โกรธเกรี้ยวที่จะฆ่าเจ้า
Who's going to kill you?
เจ้ายังมีเวลาทบทวนความผิดของตัวเองนะ มันไม่จำเป็นต้องจบแบบนี้ ไม่หรอกเจ้าหมี นี่แหละตอนจบแบบที่ควรจะเป็น เราได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องการนอนหลับของอลิเซีย สุดท้ายเธอก็โยนทุกอย่างทิ้ง พวกเราคนหนึ่งต้องจบเรื่องนี้ ข้ารู้ดีว่าเจ้ารู้สึกยังไงนะ เราทั้งแก่ทั้งเก่าและน่าเบื่อ เพียงแค่พลังงานของเราหมดลง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องพรากมันไปจากเธอนะ คำพูดของเจ้าไม่มีความหมายอีกแล้ว มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
This isn't the ending
นี่ไม่ใช่ตอนจบที่ข้าต้องการ แต่ข้าจะไม่หันหลังกลับไปแน่
Back down. Bring it on.
เข้ามาเลยเจ้าหลอดไฟ
น้องไม่อยากฆ่าน้องเลยอะ โอ้ยต้องฆ่าน้องจริงเหรอ โอเคจัดการแล้ว น้องฟิกซี่อันนี้ ตายจริงเหรอ
My dear bear,
หมีของ ข้า
I'm so proud of you.
ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก
Alicia is safe.
อาลิเซียปลอดภัยแล้ว เจ้าทำได้
Yes,
ใช่ยอดไปเลย
by a whisker.
ฮีโร่ของข้า
I didn't do anything that special.
ข้าไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลย ข้าเพียงแค่
I just
ปิดไฟเท่านั้นน่ะ
turned off the light.
ใช่
Well,
จะว่า ไปมันก็จริง
when you put it like that.
ไร้สาระ
Nonsense.
น่ะ
His deeds will inspire ballads for years to come.
การกระทำของเขา จะเป็นแรงบันดาลใจไปอีกหลายปีข้าง หน้า
It was a hard-fought victory.
มันไม่ใช่ชัยชนะที่ง่ายดาย
Let him have a little rest.
ให้เขาได้พักผ่อนสักพักเถอะ
Rest now, Ted.
พักผ่อนเถอะเท็ดดี้
You've been a very good bear.
เจ้าเป็น หมีที่ดีมาก
The nightmare was finally over.
ใน ที่สุด ฝันร้ายก็หายไป
Alicia, illuminated by a ray of morning sunshine,
อาลิเซี ยตื่นขึ้น ด้วยแสงแดดยามเช้าที่แยงตา
opened her eyes. Her parents were there, staring at her in disbelief for a long moment.
พ่อแม่ ของเธอจ้องมอง เธอเป็นเวลานานอย่างไม่เชื่อสายตา
Before taking her
จาก นั้น
and holding her in a warm embrace.
ก็กอดเธออย่างแนบแน่นและอบอุ่น
Who knows what challenges lay ahead for the two of them?
ไม่มี ใครคาดเดาได้ว่าอนาคตของพวกเขามีอะไรรอ คอยอยู่
But for one magical moment at least,
แต่ในช่วงเวลามหัศจรรย์นี้ พวกเขา
they all lived happily ever.
เต็มไปด้วยความสุขที่สุด
โอ้ย จบแล้ว The Darkest Tales ยาวนานเหมือนกัน อันนี้ อยากจะบอกว่าเป็นเกมที่ดีนะ จนกระทั่งเจอ map นั้นเข้าไป <laughs> เอาจริงๆมันเกือบจะเป็นเกมที่ผมชอบแล้วนะ เพราะว่าผมชอบในเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครนะฮะ โดยเฉพาะน้องไลตี้ถึงน้องมันจะเฉลยว่าน้องเป็นโกงก็เถอะ แต่ว่าจริงๆผมชอบน้องไลตี้มากเลยนะ คือเราจัดการน้องได้ปุ๊บคือแบบมันจบเลยอะ่ะ อันนี้คือแบบ ค่อนข้างผิดหวังนิดนึงนะฮะ แต่ก็นะ โดยรวมถือว่าผมก็ค่อนข้างชอบนะ แต่ไม่ค่อยชอบในรูปแบบของ gameplay ในบางจุดนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบ map บาง map <laughs> อย่างไอ้ map สุดท้ายนั่นน่ะ อย่างไอ้ map สุดท้ายที่มันเป็นบททดสอบที่ให้เราปีนขึ้นไปอ่ะอันนั้นผมเกลียดเลย เพราะมันเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบเซ็งมากอ่ะ แล้วเสียเวลาสุดๆเลย ผมพูดตามตรงนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะครับสำหรับเกมนี้นะผมนะ อาจจะเล่นเกมนี้ยาวไปสักหน่อยนะครับ อาจจะไหลไป10 part 11 part เลยต้องขออภัยนะผมนะ โอเค ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับเกม The Darkest Tales นะผมนะ เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างใช้เวลาเล่นนานอยู่พอสมควรเลยนะครับนะ แต่ก็ถือว่าเล่นจบแล้วนะสำหรับเกมซีรีส์เก่านะครับนะ อีกเกมหนึ่งก็น่าจะเป็น Little Witch Nobeta นะครับอันนี้นะที่ยังเล่นไม่จบนะ แต่เกมนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะ ในส่วนของ Elder Lily นะครับ อันนี้ผมว่าผมน่าจะเล่นไม่จบจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่อยากเล่นจนจบนะครับอันนี้ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะหดหู่เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมเล่นจบนี่คือ น่าจะน้ำตาแตกแน่นอน <laughs> คือไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าน้องลิลลี่เราจะเจออะไรบ้างอะแต่คือนะไม่อยากรู้อะไม่อยากรู้แล้วก็ไม่อยากเล่นจนจบแล้วอันนี้นะครับ แต่เกมมันดีนะ เกมมันดีมากนะครับนะบรรยากาศเกม gameplay นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเกมนะครับ ถือว่าแบบดีมากทำมาดีมากทุกอย่างเลย โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะเพลงประกอบที่ใส่เข้ามาดนตรีประกอบที่ใส่เข้ามาคือเพราะมากๆนะครับ อันนี้ถึงบางเพลงมันจะแบบว่านะ ออกแนวโทนหม่นๆเศร้าๆ แต่ว่าคือมันเพราะจริงๆนะครับสำหรับเกม Elder Lily นะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมสำหรับเกมซีรีส์ The Darkest Tales นะครับผมนะ ถือว่าเป็นเกมซีรีส์ยาวอีกหนึ่งเกมนะผมที่ผมเล่นจนจบนะครับสำหรับเกมนี้นะผมนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปแล้วผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม